ผู้บ่าวหน้าตาแห่งแห่ง ได้รับเกียรติสบตาก็ชื่นใจ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำ เธอยืนน้ำใสเย็นจอยดื่มดำกระหาย ไอ้มันคนงอว่าจะรู้สึกตัวก็ตายลมกลิ้งทุรนทุรายเพราะพิษร้ายยาฆ่ามันแหลกร้องซอยกันพี่น้องมาสวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลาง น่ารักมากเหมือนกำสลากเขียนข้างขวดยาว่าฤทธิ์ร้ายแรงนางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตยามห่างเจ้าเห็นเจ็บปานถึงฟ้าผ่าแรงกะโหลกสีแดงไอ้ขอมอบให้ หน้าขาวงามผุดพองพอปานนางฟ้า หัวใจดำปานนิกาเลือดเย็นเหลือลาย ขอสิได้บ่นับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเห็นให้ไผเกือบตายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้า น่ารักมากๆด้วยนะฮะขอบคุณด้านหลังด้วยนะครับที่ทำป้ายมาวันนี้เป็นป้ายไฟก้อง ห้วยไร่นะฮะซึ่งใช้ของบริษัทของเราเขียนทั้งนั้นเลยนะฮะ ยังไงก็เสร็จคอนเสิร์ตก็ไปรายงานตัวที่ห้องด้วย <laughs> เออไปมาเกียวเด้อเออไปมาเกียวเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้า ผาก เหมือนกำสลากเขียนข้างขวดยาว่าฤทธิ์ร้ายแรง นางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตย้อนห่างเจ้าแหงเจ็บปานเลยถึงฟ้าผ่าแรงกะโหลกสีแดงไอ้ขอมอบให้ หน้าขาวงามผุดพองย้อนกองคาเมลา ตัวจริงแหล่ปานเห็บหมาน่ากลัวเลอลาย ขอสิได้บ่ตับตับนับตั้งแต่นาที อย่าเห็นให้ไผเกือบตายคือกับอายเด้อนางฟ้า อย่าเห็นให้ไผเกือบตายคือกับอายอีกเด้ออย่าได้ยินเสียงนางฟ้าดังๆจัดมาจัด จำได้แล้ว แจ่มมากฮะ โอ้ประทับใจเด้อก็ตั้งแต่เป็นนักร้องมาสิบกว่าเดือน มีปลายไฟพร้อม แปลวทองไผ่แล้วมาเขียนมาเนี่ยละเอ้ย ลังข้าเจ้าเมียโหสีห่อของเมื่อนะ <laughs> น่ารักมากๆนะครับ พี่น้องจ๋า เมืองอุบลนี่เป็นเมืองของหมอลำนะ ศิลปินแห่งชาติเยอะแยะมากมาย บาที่นี่คือก้อง ห้วยไร่ก็ด้วยความที่เป็นพ่อเป็นเกาหลีแม่เป็นญี่ปุ่น แต่ว่าส่งก้อง ห้วยไร่ไปเรียนกับคนสวนที่สกลนครสาวเก้าปี ก็เลยพอจะหัด ลำได้บ้างนิดหน่อยนะฮะดูจาก YouTube ครับผมโอ้ฉีกกาขึ้นปากได้ไหมเนาะ <laughs> นะครับศิลัมสู่ฟังมาที่นี่แต่ ถ้าเกิดว่ามีหมอลำต้องมีหมออะไร หมอฟัน เออกับหมอแค้นสนองเขามาอย่างหมอฟัน คิดอะไรอยู่อะ ตัวเองน่ะตั้งแต่เขาเล่นเขาให้เงินเลยบอกแม่แมนครับผมมาหาเงินครับอย่าบอกแม่นมาหาหน่อไม้ครับแม่ขอบคุณครับ ครับ ผัวสำรองเป็นเพลงเพื่อชีวิตแม่ป่ะเนี่ย เพลงใหม่ไทยบอกครับเข้าใจอยู่แม่แต่ว่ามันแม่พอแม่ฟังแล้วแม่รู้สึกยังไงมีความสุขกับเพลงนี้ใช่ไหมเข้ากับชีวิต อีพ่อ แม่ขายผัดไทยใช่ไหม เอาผัวไปก่อนแต่ว่ามาขอเพลงผัวสำรองโอ้อีตนผัวเจ้าดี หลังจากนี้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอจงมือสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่านผมและสัมผัสการร้องเพลงหมอลำที่หมุนด้วยปุ้ยปานเตะเห็ดกับนักร้องหนุ่มเสียงจองหอง ก้อง ห้วยไร่ในโอกาสนี้แต่ในขณะนี้ กราบเรียนเชิญหมอแคนก่อนครับ
อันว่าหันสะดุดอีหลีได้บ่ในมุก
เอาเหรอ เปิดเปิดตัวอย่างกับพระเอกซีรีส์เกาหลี ยางมาเตะมากินแห่หัวเกือบซักขมำ หมอแคนครับ
ครับ
คือจริงๆเราเราก้อง ห้วยไร่ก็พยายามคัดหน้าตาในในในวงนะฮะ ทำไมต้องเอาขี้เหร่อย่างนี้มาด้วย อืมเฮ้ยเพื่อนว่ารู้นะ โอ้พี่น้องครับคุณหน้าไหมฮะ เขาคือใครฮะ ตอบดังๆเซฟครับเขาคือใครครับ แม่แม่ยังสิวนไปใส่ดีเจพุทธอีกคนเลย ฮะ คือแบบข้างล่างนั่น <laughs> โอ้ยบักลาเอ้ยเนาะ
เนี่ยเนี่ยบางเนี่ยซื้อเสืออยู่
ถือเสื้อยังไงใช้ บ้าบอโฆษณาบีดมั่วยังไง เป็นลูกหลานชาวอุบลนะครับ เอ้า มาตื่นเต้นอย่างไรวะ ปรบมือเลยครับปรบมือเลยฮะ ครับ
มาแล้ว
จำได้ที่ลูกเคย เดี๋ยวเล่าให้เจ้าทีกันนะครับ แล้วพ่อจะเปิดผ่ากัง เจ้าภาพสั่งให้เศร้าลำ มาอย่างนี้มาเด้า ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เงียบ ตบมืออย่าแซวมันคนนี้ ลาแล้วนะ เราต้องเป่าแค่แค่ไว้ก่อนเขาผมอย่างเห็นได้ถ้าตัวเป่าได้แล้ว คือสิ่งที่มันเกิดวันนี้คือเราเข้านี่บ่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทาง โตนี่เป็นลูกหลานชาวอุบลโตมาฮอดโตต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไถ่บาปเจ้าที่เจ้าทางโตต้องเปลื้องผ้าออกให้เบิด แม่สองคน เฮ็ดเป็นตัวที่ไหนลูก เฮ็ดเป็นตัวที่ไหนลูกถอดส่งก่อนลูก มันฮ้อนอีแม่มันยังหนอนผมถอดเสื้อนะบ่ได้เห็นหยังดอก ให้ผมถอดเสื้อบ่ ตัวสำรองแม่ได้ดิ ตัวพ่อแม่ไปใส่ก่อนพ่อแม่ไปขายของบ่ ขายมันขายแล้วแต่แม่มาอยู่นี่เพื่อสิมาฟัง ตัวสำรอง
อ่าพนักงานนะครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อถือเขาลักของเด้อเบิ่งเด้อ มึงจะพยายามคุยทำไม มากับน้องครับแจกน้องคนละเครื่องตัวเอามาทอนเหรอ แจกแม่ใครมีเงินห้าสิบบาททองใบแจก มีมีว่าห้าสิบบาททองใบนะครับ บ่ได้แม่ต้องเรียกนี่ยกไปตับผมโกงมาด้วยนี่ ไม่ยังไม่ เจ้าเป้าเมื่อได้สุดเจ้าเมื่อนี่บ่เหลือเลยนะ กูได้เมื่อเป็นหนอน เงื่อหลายแม่ ทำยังเงื่อหลายทำนี่ต่อไปเงื่อหลายกูนี่ ครับ ทุกห้องก็เป็นบ้าเนาะ ผมว่าบ่แม่นเจ้าทีหรอกครับผมว่าต้องมีสักคนละเตะปากครับ ดีเลยครับ คือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สบายที่สุดครับผม นี่พอดีเอาไฮโลมาอยู่ป่ะล่ะ มาสันฐานนะ คนร้อยหนึ่งนี่ อ่าฟังรับ ถอยไปพี่น้องฟังถอยไปดีกว่าไม่ได้เป็นหนอน ไอ้ ตำรวจตำรวจเอ้ยเนี่ย น่าหักหลายครับยุทธกีฬา มันจะมีแนวเวา เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรก็ตามถ้าทำร่วมกันแล้วมีความสุขมันจะลืมเร็ว ถ้าเห็นกิจกรรมอย่างมีความสุขมันจะจำไปตลอด เมื่อนั้นกูไปเพิ่งมากล้องมาไล่ร้องเพลง ฮอดที่ตาย ครับ บ้านสกลนครครับ ดีค่ะ เอาครับมาถ่ายรูปก่อนเลยครับผม